สวัสดีค่ะ FC ทั่วโลก FC ของพี่รันนะคะ วันนี้พี่รันก็จะมา พูดถึง ความรู้สึกของอุ๋งอิ๋งกับบอสโจนะคะ ที่มีต่อ ความรู้สึกของพ่อกันด้วย ที่มีต่อคุณแม่ท่านหนึ่งที่เป็น FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ สิ่งดีๆที่วันนี้ที่บอสโจแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งทำในวันนี้นะคะ เป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะคะ พี่รันว่าคนเรานะคะ ถ้าคนเขาไม่รักไม่ชอบทำอย่างไรเขาก็ไม่รัก อย่างที่บอสโจพูดนั่นแหละ คนมันบ่มัก ทำเฮ็ดหยังมันก็บ่มัก คนมันมัก สิเฮ็ดหยังมันก็มักนะคะ แล้วก็จะมี บอสโจก็ได้ช่วยเหลือ คุณแม่ FC ท่านหนึ่งนะคะไปนะคะ ในความรู้สึกของพี่รันเนี่ยพี่รันสุดยอดมากเลยบอสโจและน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ แล้วมาฟังอุ๋งอิ๋งพูดถึงคนที่อุ๋งอิ๋งไม่รู้จักว่าอย่างไร คนที่ไม่รู้จักน้องอิ๋ง น้องอิ๋งอ่ะ อย่า ไม่รู้จักก็อย่าทั้งๆที่ไม่รู้จักคุณก็ไปเกลียดเขาอะนะพี่รันว่านะ ก็มันไม่ดีเลยอะ มา ฟังคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณนะคะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ที่ทำสิ่งดีๆให้โลกจำแล้วก็ มีอะไรๆให้เราได้เซอร์ไพรส์ตลอดนะคะ แล้วก็ขอบคุณ ดีใจกับคุณแม่ด้วยนะคะ ที่ได้ติดตาม สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ love ๆรักๆค่ะสาวน้อยนะคะรักๆอุ๋งอิ๋งนะคะ มาฟังคลิปมาฟังกันเลยค่ะ ความรู้สึกของน้องอุ๋งอิ๋งที่มีต่อคนคนนั้นนะบุคคลคนนั้นที่เราไม่เคยเห็นหน้าเห็นตา
ก็สิอุ๋งอิ๋งเป็นผู้โอนเพราะว่าลูกไส้เพิ่นนี่
ครับ
โพสต์แขวะอุ๋งอิ๋งโพสต์ว่าให้อุ๋งอิ๋งโพสต์บุรีอุ๋งอิ๋งกันหลายๆแต่ไม่เป็นไร เราไม่ว่ากันนะครับ ผมในฐานะผู้เป็นพ่อ นะครับ ก็ต้อง นะครับ บอกลูกเสมอแหละว่าไม่ต้องไปสร้างหรอกลูกเรามีหน้าที่สร้างความสุข แต่ว่าวันนี้แม่เพิ่นเดือดร้อน
ครับ
เพิ่นก็สิเดือดร้อนจริงด้วยมันยังทักมาหาเฮานี่เป็นครั้งที่สองแล้วครับ
ครับ
แล้วก็จะโอนให้ แต่ว่า ผมบอกไว้ก่อนว่า ผมไม่ให้ยืม ผมจะให้เลย นะครับ อันนี้เอาให้ไปเลยครับ
เดี๋ยวมีลายนี้เดี๋ยวมีลายต่อไปนะบอสเพราะว่าถ้าเราโอนอย่างเงี้ยครับ
เอาไม่เป็นไรว่ากันไปตามเคล็ดว่ากันไปตามเคล็ด
ครับผม
เดี๋ยวนะครับ อายุมีความคิดเห็นยังไง เพียงแต่สงสารแม่น่ะ กันแบบนี้ สงสารก็คือสงสารแม่ ธนาคารไทยพาณิชย์ ไอ้ยศพี่คงยินยังไงกับคนที่แบบว่า
ครับ
อคติต่ออุ๋งอิงไปทำอะไรยังไงอะไรยังไง
ผมก็บอกกันแต่ไหนต่อไหนมาแล้วว่า
ป๋าขยับมาจะไม่ยิน
ก่อนที่จะ พูดก่อนที่จะให้ร้ายก่อนที่จะมองในอีกมุมหนึ่งขอให้รู้จักตัวตนที่แท้จริงของเขาก่อน ว่าตัวตนเขาก็เป็นแบบที่เขาคืนบ่ มันจังสิ
ตัวตนก็เรียบร้อยน่ารัก
เออ
ไม่มีอะไร
ให้หมดอย่างเอาฝากแม่นกกินให้นะ
ไม่มีอะไรเลย
พรุ่งนี้ก็กินได้กันเด้อ
ก็ไม่อยากจะพูดอะไร
อันนี้เรียบร้อยแล้วครับเนี่ยหมายถึงว่า นะครับ บ่ขอเอ่ยไล่ชื่อนะครับแต่ว่า ให้คุณแม่เด้อแม่เราเป็น FC สาวน้อยเปิดวงปิดวงมาตลอด
ฝนตกฝนตกแค่ไหนก็มา
ฝนตกมืออยู่บ้านเป็ดขอนแก่นเล่ากันไป
แล้วกลับมา
นางอยู่หน้าเวทีถ่ายรูปน้ำผมพร้อม
ด้วยความหักความแพง
ป๋าขยับมาไม่มัน
ครับด้วยความหักความแพง
ไม่มี
โอเคครับ
เราก็ให้ความเคารพคุณแม่ตลอดมา นะครับ
ครับ
มันมีสิ่งอื่นไหน
ครับอันนี้นะครับถือว่าแม่ไม่ต้องยืม นะครับ
อะไร
ครับอันนี้ถือว่า กะหักเล่าซะแม่ นะว่าแม่เราดีเราโทรมาปรึกษาโอ้ย2-3 ปีแล้ว
มัน
แม่เราเป็น FC
เราก็พบกัน
ไม่ใช่รู้จักกันแล้วแม่เราสนับสนุนออนไลน์
เวลามีกลุ่มปิด
แล้ว
เวลามีกลุ่มปิด
บอสส่งคลิปมาให้แม่เนี่ยไอ้ส่งไอ้คิวงานส่งลิงก์คิวงานมาให้เนี่ย
ต้องลิง
ทั้งลิงก์กลุ่มปิดในถึงแม่เราก็สนับสนุนกันเนี่ย ทั้งลิงก์คิวงานส่งให้แม่แม่จะพาไทยบ้านมาจ้างคนเด้ แต่ว่าลูกไส้บ่มักพูดสาวหน่อยในทางเสียหายในทางแบบบูลลี่ในทางที่ว่าอคติ แต่เราบ่ว่ากัน เราไม่ว่ากัน
คือผมได้พูดประจำ
เห็นพูดให้อุ้งยิงมือละ10 รอบ
แน่
20 รอบ เราไม่ได้โกรธอีหลาว่าได้ไปว่าผู้ใดอยู่แล้ว
ที่ไรเครียดวะ
แม่
เพราะว่าเขาบอกอยากเขย่า แม่นครับ เขาบอกอยากเขย่า
แล้วเขากับว่าได้สร้างความทุกข์ให้ผู้ใดพร้อม
แม่น
เขาไม่ได้สร้างความสุขอันนี้ผมจะให้อุ้งอิงเป็นคนโอนเลยเอาลูก
ไอ้อุ้งอิงเป็นคนกดคัตเตอร์
กดเลยลูกยืนยัน
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วเด้อแม่เด้อ นะครับ ตามซื้อไว้เรียบร้อยแล้วเด้อคุณแม่ครับอุ๋งอิงโอนให้แม่แล้วเด้อ นะครับอุ๋งอิงโอนให้แม่แล้ว
อุ๋งอิงโอนให้แม่แล้วนะคะ ขอแสดงความดีใจกับแม่ด้วยนะคะ
อันนี้คือ
ขอให้แม่สู้ๆนะคะ
ถือว่า ว่าให้แม่ยืมหรอก นะครับ
เพราะว่ายังถามลูกสาวลูกสาวก็ว่าโกรธเขาไหมที่เขาไอ้นั่นเราตลอดนางก็ว่าไม่ได้โกรธเพราะว่าเราไม่รู้ เราไม่รู้จักเขา
ไอ้ก็เอาตรงๆถือว่าไอ้ดูแล
คือกัน
นี่แหละทำให้เราถึงต้องรัก
แม่ตรงนี้ แม่ไอ้ก็ดูแล
อุ๋งอิงไง
แม่ไอ้
ทำให้เราต้องถึงมาอวยอุ๋งอิงไง
พ่อแม่พี่โจ๋
อุ งอิงไม่เคย
พี่น้องเรา พี่น้องก็ดูแล
นานาจิตตัง
support ลูกทีมเราก็ดูแล
นานาจิตตัง
ไม่เกลียดใครอ่ะ
แม่เราเขาก็ไม่ได้ไปหาพูดอันนั้นอันนี้อันนี้อันนั้น อันนี้เราพูดนะครับวันนี้อยากอธิบายให้บางสิ่งว่ายัง
ยศบอสโจสุดยอด
อยากเบ้าให้ นะครับคือแบบ ถือว่าอีกหนึ่งเขาทำความดีใช่ไหม
เนี่ย
โดยเราไม่ได้คิดอะไรมากมาย ครับ แล้วที่ผ่านมา เฮาทำความดีถ้าพี่น้องทำบอกทำบุญสร้างความสุข แต่คนที่มาว่าร้ายให้เราสาวน้อยไม่แพง
พูดถูกต้อง
มุเจ้าอยู่จังไหนกินจังไหนพ่อแม่อยู่แบบไหน
ใช่บอสโจ
อยากให้บอกตัวว่าตัว ให้กลับขึ้นไปดูแลแม่ให้ดี
พ่อแม่อยู่อย่างไรกินอย่างไรคุณรู้หรือเปล่า
ดูแลแม่ดูแลพ่อแม่ให้ดีขณะที่ท่านยังมีชีวิต
กลับไปดูแล พ่อแม่ ยามที่ท่านมีชีวิตนะคะ
สร้างชีวิตเฮาขึ้นมาถ้าบ่มีแม่เฮาก็เกิดบ่ได้คือกันเด้
ฟังจากบอก ปากบอสโจเลยค่ะ
นี่มันได้กระซัง แต่บ่ดูแลบุพการี
ครับ อันนี้บ่แม่นว่าติดต่อเพิ่นบ่ได้เป็นปีแล้วแม่วางเสียเด้
มันเพิ่นหายลมหายตายจากไปใส่
แม่ว่า
หรือเพิ่นบ่มีชีวิตอยู่นี่แล้วเพิ่นล่องลอยอยู่ในอวตาร
นั่นล่ะ คิดดีทำดีมีแต่เจริญแต่ว่าให้สาวน้อยแต่ไม่สาวน้อยมีแต่เจริญขึ้นสาวน้อยมีแต่ดีขึ้นอุ๋งอิ๋งมีแต่ปังขึ้น
ถูก
สาวน้อยมีแต่เจริญขึ้นสาวน้อยมีแต่ดีขึ้น นะครับ ก็แล้วแต่ฉันว่ามีความสุข ในการให้ไล่คนอื่น อยู่ในกลุ่มมันล่ะบางเฟซก็เป็นเฟซอวตารขนาดเฟซอวตารขนาดเฟซก็ยังเป็นเฟซอวตารเลยเจ้าสิเสียอยู่บ่
เออยังบ่มีตัวมีตน
นี่คือของจริงนี่ ไม่ได้บางคนต่อแต้มอะไร
นี่ ทำอย่างนั้นโกรธเขาไหม
รักเธอ รักเธอหลงเธอ
ทำไม สาวข่อยว่าจะไดเป็นที่นี่
<laughs>
มาบ่โกรธ
เรา
หมดคำ
บ่รู้จัก
ไม่
สีเว้า
เพิ่นเลย
โกรธไม่รู้จักเพราะฉะนั้นคุณไม่รู้จักเรา
อ่า
เออคุณก็ไม่รู้จักเรา
ใช่
เพราะฉะนั้นคุณจะมาโกรธเราทำไม คุณจะมาบูลลี่เราทำไม
คุณจะมีอคติ
เออคุณจะมีอคติกับเราทำไม
อ่ะดูดิ หน้าตาไร้เดียงสาจะตายน่ารักอีกต่างหาก
โกรธเขาไหม
เออ
หนูเขียนให้คนบ่เป็นค่ะ
หนูบ่เกลียดค่ะพ่อ
หนูโกรธเขาไหม
อ่า
ทำไม
อันนี้ให้อุ้งอิง
อ่า
ไอ้อุ้งอิงเป็นคนโอนเลยครับ
อ่า
ถามว่า
ถ้าถามว่าเป็นหยังบ่เพราะว่าหนูก็บ่เคยเขียนให้คนหนูเขียนให้คนบ่เป็น
อ่า อ่า
นั่นแหละ
ครับ
บ่ต้องคิดอย่างไรเด้อไอ้ที่บอกว่า แม่โต
ครับ
ไอ้กับฮักคือกัน
ครับ
แค่นั้นล่ะ
ครับ
ฉันโตดูแลแม่โต บ่นั่นก็เพราะ
ขอบคุณสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะขอบคุณน้องอิงนะคะคิดดีทำดีค่ะ สิ่งดีๆก็จะตาม มาหาเรานะคะยิ่งคนเกลียดสาวน้อยเท่าไหร่ยิ่งมีคนรักสาวน้อยมากยิ่งขึ้นยิ่งคนเกลียดสาวอุ๋งอิงมากเท่าไหร่ยิ่งมีคนรักอุ๋งอิงมากยิ่งขึ้น พี่รัน ช่องพี่รันนะจ๊ะประเทศญี่ปุ่นก็จะเป็นกำลังใจให้อุ๋งอิงจะติดเกาะติดชีวิตอุ๋งอิงไปจนกว่า เราจะ ชั่วฟ้าดินสลายนะคะรักเธอนะคะขอบคุณมากเป็นกำลังใจให้นะคะอุ๋งอิงสู้ๆค่ะสาวน้อยเพชรแพงสู้ๆค่ะขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตาม เข้ามาให้กำลังใจพี่รันนะคะแล้วเลิฟและรักค่ะบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะสไตล์พี่รันนะจ๊ะประเทศญี่ปุ่นจ้า love love